อ่านี่ครับวันพระที่สองแล้วครับมาขนทรายเข้าที่ถุนวัดครับ วันอาสาฬหะครับนี่ นี่ชาวบ้านครับพระครับนี่ ช่วยขนทรายเข้าใต้ถุนวัดเป็นวันพระที่สอง ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
โอ้ยเป็นลมแล้ว
อืม นี่วันพระที่สอง ร่วมโดยช่วยกันชาวบ้านโคกโพ อืม นี่นี่
มาดูน้องหน่อยเอา
นี่นี่มงคลครับมงคลนี่นี่นี่ออกเฟซครับ นี่นี่อ้าวได้ ขอบคุณครับผมครับ
ตรงนี้ไม่ได้ไง เดี๋ยวนะเอาน้องไปเร็ว
อ่านี่อันนี้แผนกให้กำลังใจครับนี่ อ่า อันนี้กรรมการครับกรรมการนี่กรรมการนี่โอ้โหเจ้าเจ้า
ๆมีมี ขาดเหลืออะไรเขาบอก
ได้ขาดเหลืออะไรบอกคนนี้ครับจัดให้ครับ ซื้อนมครกทุกวันคนนี้ <laughs>
เอาน้องไป
เออ
รถน้ำมาเอาน้อง
อ่าอ๋อนี่นี่นี่คุณเล็กครับคุณเล็กคุณเล็ก คุณเล็กครับ
อย่าเล่นแต่อย่างอื่นนะเล่นกล้องด้วย
นี่ อ่านี่ ชาวบ้านโคกโพร่วมด้วยช่วยกัน ได้วัดเจริญนะ ไม่ฟังไม่ฟัง จอดอยู่จอดอยู่เอาเอาไว้ก่อนก็ได้ อ่ะผัดกัน
ได้กี่เที่ยวเลยนะ
ได้หลายเที่ยวแล้วได้เหงื่อแล้ว <laughs> นี่ นี่ นี่เราจะถึงวัด นี่ นี่ <laughs> ผมโดยช่วยกัน นี่คุณจ๊อกครับคุณจ๊อก จ๊อกจ๊อกโคกโพครับ จ๊อกแต่ไม่จ๊อกแจ๊ะ <laughs> นี่ ยอมเนี่ย นี่ ผู้คนมากมาย นี่ คนใจบุญครับ โอ้โหนึกว่าไม่มาซะแล้ว เราก็รอหาอยู่
รอหาอะไร
หาอยู่ไม่เห็นได้ทุน
เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะ
โอ้โห ไปเลยจอบอยู่ได้ทุนนะจัดเลย นึกว่าไม่มา
ทำวัดอยู่
อ๋อ
เอาอะไรยัง
<laughs>
เดี๋ยวนั่งก่อน